สวัสดีครับเข้าสู่ช่องแดง ชาแนล นะครับนี้ก็จะมีการ อ่าเล่น ดนตรีพื้นบ้านนะครับเนาะนี่นะครับเนาะ นี่ก็เป็นการเล่นดนตรีพื้นบ้าน อ่า โอ้ อันนี้ก็จะมีการส่งสิ่งของขึ้นไปข้างบนนะครับเนาะ นี่ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวร้อนร้อนขาเลยนะครับเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงทานนะครับเนาะนี่นะ โรงทานมีอะไรบ้างนะครับนี่นะครับมีขนมจีน นะฮะ มีลูกชิ้นทอดนะครับนี่นะฮะเนาะ ลูกชิ้น ครับ นี่นะครับเนาะ ก็จะมีลูกชิ้นทอดนะครับนี่ได้รับมาแล้วนะ แล้วก็จะมีส้มตำนะครับเนาะมีส้มตำด้วย อ่ะที่นี่นะครับเนาะ นี่นะครับ อ๋อ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น น้ำยานะครับ นี่น้ำยาขนมจีนนะครับเนาะ อ่ะนี่นะครับ อันนี้จะก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับเนาะ เป็น เส้นหมี่นะครับเส้นหมี่ยาวเลยนะครับเนาะ นี่นะครับ เอฟ ซี โอ้โห มีหลากหลายมากเลยนะครับเนาะนี่นะฮะ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็จะ แม่ครัวนะฮะนี่นะครับ อือฮึ ก็จะจัดเหมือนคล้ายๆนะครับที่เราทำ โรงทานทั่วไปอ่า ที่มีกิจกรรมทางพุทธศาสนาเนาะก็จะมี อ่าแม่ พวกแม่ค้านะครับมาช่วยนะครับมาช่วยเอ่อทำโรงทานนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ อันนี้ก็จะตักน้ำใส่เนาะ นี่ได้มานะครับ เราก็จะมาปรุงกันที่นี้นะครับเนาะ โอ้ นี่นะครับ เอฟ ซี พอได้ของมาแล้วนะครับเนาะอ่า บรรดาพวกศาสนิกชนนะครับเนาะก็มานั่งกินกันใต้ร่มไม้นะครับนี่นะครับเนาะ มานั่งทานอาหารกันใต้ต้นไม้แล้วนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวนะครับเป็นข้าวหมกนะครับเนาะ
น้ำจิ้มใส่หนู
นี่นะครับ
เปิดฝายพ่อไปเลยจ้ะ เอ็มร้อยนะเพิ่งเปิดฝายพ่อนะ
อืม นี่นะครับ นี่ก็จะมีปูนะครับเนาะ นี่ก็จะมาเข้าคิวกันนะครับนี่นะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับเนาะด้านหลัง ด้านข้างนอกนะครับ นอกจากอ่า ลานประลัมพิธีนะครับคนก็จะมาพักผ่อนกันที่นี่เพราะมีร่มไม้นะครับนี่ ก็หาอาหารมานั่ง อ่ารับประทานกันที่ใต้ต้นไม้นี่นะครับเนาะแต่ละคนก็ พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับนี่ ก็พวกพ่อค้าแม่ค้าก็ คอยได้ รับประทานกันไปนะฮะเนาะ หิวก็ ไปเอาอาหารมารับประทานกันนะครับนี่ ตรงนี้ก็เอ่อมาเข้าแถวนะครับรอ อ่าไป เอาอาหารมารับประทานนะครับเนาะนี่นะครับก็ยืนเข้าแถวกันนะครับเนาะนี่ ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับมีหลายอย่างเลยนะครับเนาะนี่ มีทั้งของหวานนะครับเนาะมีขนมมีไอศกรีม มีทั้ง ขนมจีนนะครับเนาะแล้วก็มีข้าว มีหลากหลายมากนะครับเนาะ เอฟ ซี ก็แล้วแต่คนจะ หารับประทานกันนะครับเนาะ เพราะว่าหลายเจ้ามากเลยนะครับเนาะนี่ ก็ดูบรรยากาศไปเนาะนะครับเนาะ เยอะแยะมากมายนี่ก็ประมาณเที่ยงแล้วเนาะนี่นะครับเนาะ ตรงโน้นก็จะเป็นขนมจีนแล้วก็ส้มตำด้วยนะครับเนาะโอ้นี่นะส้มตำนะครับเนาะ ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนล ด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับ